ครับ มื้อนี้มาเอามิ่มกันครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พรานเล็กจัดการคือเก่าครับ มา มื้อนี้เอามอไซค์มาครับ อีกเยอะ อีกเยอะตัวน่ะ เดี๋ยวเบิ่งมิ่มกันครับพี่น้อง ยังไงเติบอยู่ครับมื้อนี้ ใช่ปะ มาค่ำๆ นะครับ ครับ เห็นบ่ บ่รู้กัน เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้อง เนี่ย ฮังมิ่มอยู่เนี่ย เดี๋ยวครับ พาพี่พาน้องไปเบิ่ง ทางปากจักหน่อยก่อน คุณน่ะ ฮังมันน่ะ
ไป
เดี๋ยว เดี๋ยว
สบายเลย
เออ ฮะ โอ้ย ควันอยู่ไสหำ
โอ้ย เขาบ่ได้เน้นควัน
กับบ่ได้เน้นควัน เน้นมิ่มอยู่เด้นี่ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ฮังใหญ่อยู่เด้ครับนี่ มื้อนี้บ่ได้เอาธูปมาเนาะ โอ้ย อิหยังนี่
ไหม้ป่าเพิ่นแหละ
<laughs> กันนั้นแล้วนี่ไหม้ป่าเพิ่นแล้ว นี่ครับ ทางออกแหน่ ใส่ควันตัว มันควันไหมอเล็ก
เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น
จุดแน่ มันควันไหม มันไม่ควันนะติ <laughs> เอา เออ มันควรไหมน้อง สูบบาลาโอกเลยบ่ สูบใบไม้ป่าดิบ่ มันควรบ่
มึงออกดู ออกดู
ไปเด้อ ไปทางไหม ไปทางไหม เบิ่งทางก่อน
บุกออกไปนี่
มันควรไหมน้อง มันควรไหม ครับ เอามิ่มป่านะครับมื้อนี้ นี่ครับ มิ่ม โอ้ ฮังไง ฮังไง ฮังงามครับ ฮังงามอยู่ ครับ ให้อเล็กเป็นผู้จัดการ สมัยก่อนลาวย้านมิ่มหลาย หนีว่าซั่น แมงอิหยังอเล็กที่เกาะอยู่ ฮังนางพญามิ่มบ่อเล็ก เฮ้ย ฮังคือขาวดีแท้ โอ้ นางพญามิ่มเล็ก โอ้ ฮังคือขาวงามแท้ โอ้ รังสวยครับพี่น้อง รังสวย โอ้ ฮังขาวงามเลยเล็ก ตัวอิหยังนี่นะ เกาะอยู่คอนมิ่มนี่พี่น้อง ผีเสื้อยามคืน โอ้ ฮังงาม เอาหลาน้อง เอาหลาอยู่ปันนี่ติ <laughs> อุดกะอุดแน่แท้ เบิ่ง เบิ่ง ตัดก้อนกัน
บ่ต้อง บ่ต้องตัด บ่ต้องตัด อิหยังนี่
ยังไงเอา บ่ตายยังไง แมงมิ่ม แมงอิหยังดู
อิหยัง
ผีเสื้อ ผีเสื้อ เสื้อยามคืน
บ่ สิบ่กินเฮาบ่
บ่กินเฮาดอก
เดี๋ยว
ไปยังไงบ่ตัดอ่ะ หักจังไดไม้ดิบอ่ะ ต้องเลื่อยเอาเด้เนี่ย
โอ้ย ต้องเลยพี่
เดี๋ยวต้องตัด ตัดเจ็บตำเดี๋ยว เออ เดี๋ยว มีดอะไรเราเล็ก เดี๋ยวมันสิแตกน้อง เอานี่
เอามึงเด้อ
เดี๋ยวไอ้เฮ็ดให้
มีสโตกอยู่
สโตกใส่อีก มันงามมอนนี่นี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว มันจะแตกเดี๋ยว บ่แม่น ฮังมันสิแตก บ่หัก บ่หักเล็ก บ่หัก
เออ มาใกล้ๆ ได้ไหมนะ
เดี๋ยวเธอไว้ วางไว้ เดี๋ยวจับไว้ เดี๋ยวจับเพี้ยก็นี่ไว้ เดี๋ยวตัวจับเพี้ยก็อันต้นไม้ไว้ เดี๋ยวไอ้ตัด เอา เออ มีดกับว่าแต่เอามาครับพี่น้อง พันมือเล็กซะเนาะ ทางนี้ มาทางนี้
ไป ไป ไป
มาทางนี้ เอาทางนี้ นี่ฮะ หาหญ้าครับ สมบุกสมบันจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยว มาเบิ่ง
เดี๋ยวไอ้นี่ออกไปก่อน
ถอยมา ถอยมา โอ้ หางงามเถอะวะ โอ้ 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 โอ้
ถือไปดิ
เอาพี่บอกเนี่ย เดี๋ยวเอา อย่าไปออกลงทางมันสิตาย เอา ขอบขอบ พา เดี๋ยวเอาไอ้ เออ แถวแถวค้อนนี่แหละ มันจับ ยุงกัดเจ็บก็มีอีกตอนนี้ เคี้ยวออก เคี้ยวออก จงบุญ จงบุญ คาถาไทยไปนี่
ใส่คาถามันเพราะว่าเขามี
เออ โอ้ ปิดตาอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ปิดตา ปิดตา สวยครับ สวย ปิดตาสวยมันนี่ โอ้ รังงามจริง อันนี้มันก็หลายอยู่นี่ โอ้ น้ำหวาน โอ้ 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 ของแท้ ที่เด็ด ที่เด็ด โอ้โห เด็ดครับพี่น้อง โอ้โห รังเป็นตาย่างแต่ว่า ตัวอ่อนไหม ว้า ครับ
มันคือบ่ย่านมันตอด
งาม งาม กันตัวว่าถึงตอดมันก็ตอดตัวนั่นแหล้ว มันบ่กัดคนดอก มิ่มมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะว่ามิ่มมันเป็นสัตว์อันนี้อยู่แล้ว เบิ่งอ้ายตัดให้มา โอเคครับพี่น้อง เป็นไงครับ รังสวยบ่ เบิ่ง เบิ่งก่อน โอ้โห อย่าพาก อย่าพาก อย่าหัก อย่าหัก มันสิหัก โอ้ ครับ รังงามครับพี่น้อง โอ้โห น้ำหวานฉ่ำๆ เต็มตาเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้โห ได้มาแล้วครับ รังหนึ่งว่าที่ปิดคลิปไปแล้ว พ้ออีกรังหนึ่งครับพี่น้อง ใกล้ๆ ทางเลยครับนี่ พ้ออีกรังหนึ่งนี่ครับ มิ่มหำหมาครับพี่น้องนี่ ครับ โอ้ เห็นมาเนาะ เห็นมาครับนี่ ฮังน้อยๆ ครับ โอ้ มืดแล้วเนาะ บ่ได้เอาไฟมา ไฟก็เอาบ่ได้ ไฟก็ส่องไว้อีกแล้ว มิ่ม เอามิ่ม ครับ ฮังน้อยๆ ครับ อยู่นี่เลยครับ ติดถนนนี่ครับ ทำนี่เลยครับนี่ ติดถนนครับนี่ เดี๋ยวให้พรานเล็กจัดการครับ ฮังนี่ ฮังน้อยๆ เอง เดี๋ยวรอชมกันครับ เอ้ย เผาเอาบ่ มันสิไฟไหม้ป่าเขาเจ้าดิ ไหนบ่ติด ไม้แห้งหรือไม้ดิบ ไม้แห้งตัวน่ะ
โอ้ย ส่ำนี่
หักเอาโลด
ภาษาส่ำนี่
เออ หรือไม้ป่า ไม้ดิบตัวนั้นน่ะ ดิบหรือแห้งวะ
ดิบ ดิบ
ดิบ เดี๋ยวเอามีดตัดเอา เป็นไม้แห้ง
แห้ง
ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อเล็ก
โอ้ น้ำหวานฉ่ำๆ เลยครับพี่น้อง มีหำหมา อู้ อีกเยอะ ครับ อีกเยอะ โอ้ ครับพี่น้อง อีกเยอะครับ โอ้ ตาปิด อีกเยอะครับ ตาปิด อู้ ดิ้นดูแต่คนถือมิมไหม ไปครับไป เอาปัดมีมออก หวานเจี๊ยบเลยครับ เอามีมออกไป นั่นสิบ่เฮ็ดหังต่อ เอาออกไปบังหันละ หวานเจี๊ยบครับพี่น้อง หวานเจี๊ยบๆ เลยครับ โอ้โห พี่น้อง รังสวยมากเลย
ว่ายามคืนมิมบ่เห็นเฮาดอก
บ่เห็นหรอก ไม่เห็นแต่ไฟอะไรเนี่ย เสี่ยงสากเสี่ยงตายเนี่ย เอาไฟส่องเอาเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ มีหำหมาทั้งนี้นะ ทั้งนี้นะ
โอ้
หำหมาฉ่ำๆ ครับ สองรังเนาะเนาะ
กะปูหมา
<laughs> กะปู อู้ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเดือนห้า โอ้ มีน้ำมิมมาฝากเด้อมื้อนี้ เอามาวัดกันกำลังไงดู ไม่แห้งกันนะ
ไม่แห้ง ไม่แห้ง เอา
มันก็บ่เอาหน่อยเบิด เป่าครับ นี่มันเหม็นปากมันก็หินเอง นี่ครับ สองรังแล้วครับพี่น้อง โอ้โห สวยงามครับ ดังไง เอาเก็บไว้ข้างใต้แล้วครับ เดี๋ยวมันหัก นี่ครับ สองฮังครับ มื้อนี้ที่ได้ โอ้โห ที่เด็ดครับพี่น้อง ตาฉ่ำๆ กันเลยครับ นี่น้ำหวานปิดเต็มแล้วครับ ค่ำแล้วเนาะ นี่ก็เกือบทุ่มแล้วครับนี่ โอ้โห น้ำหวาน โอ้โหครับ โอ้โห หวานฉ่ำกันทั่วหน้าแล้วครับ แล้วก็สิปิดคลิปไปสองฮังนี่แหละครับ เดี๋ยวลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้กันครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ใน EP หน้านะครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ